ค่ะแล้วอาจารย์คะเมื่อกี้ที่อาจารย์ทิ้งท้ายไว้ว่าสถานการณ์วิกฤตขนาดนี้ว่ามันจะมากน้อยขนาดไหนเราจะสังเกตได้จากอะไรแล้วก็วัดได้จากอะไรบ้างอะคะ
วิกฤต นะก็ ตอนนี้ที่เราจะดูอีกทีก็คือ ความจริงแล้วถ้าพูดตามหลักการแล้วนะ ตอนนี้มันมีปัญหาของการแบ่งแยกอำนาจ3อำนาจ อำนาจตุลาการเนี่ย โดยเฉพาะแสดงออกจากตุลาการรัฐธรรมนูญเนี่ย เขาเข้ามาก้าวก่ายเข้ามาอยู่ในฐานะเหนือกว่า อำนาจนิติบัญญัติ ตามหลักแล้วอำนาจนิติบัญญัตินั้นต้องไม่ยอม แต่นี้เราพบว่าเขาก็คงกลัวกันหรือยังไงญัตติที่ว่า จะรับหรือไม่รับ นะคำสั่งของตุลาการรัฐธรรมนูญตกไป ต้องตกไปด้วยเหตุผลที่ว่าเสียงไม่พอ นะในรอบที่แล้ว ตามหลักการแล้วตัวนั้นเนี่ย ควรจะต้องผ่านเพื่อที่จะให้รัฐสภายืนยัน ว่า รัฐสภานี้อำนาจนิติบัญญัติไม่รับการแทรกแซง ไม่สามารถรับคำสั่งยับยั้งของตุลาการรัฐธรรมนูญได้ มันจะได้เป็นบรรทัดฐาน ตามหลักนะถ้าไม่ใช่ ความกลัวของคนบางส่วนสสบางส่วนหรือไม่เอาใจใส่ เพราะอย่างน้อยที่สุดคุณไม่ลงโหวตวาระ3เดินหน้าต่อ แต่การที่คุณแสดงออกว่าคุณไม่รับ อำนาจตุลาการที่เข้ามาแทรกแซง มันก็จะได้เป็นบรรทัดฐานที่ดี เพราะนั้นตอนนี้แต่ถึงแม้ว่าคุณจะไม่รับ แต่ในทางปฏิบัติถ้าคุณไม่ทำอะไรต่อ มันก็เหมือนรับนั่นแหละอันนี้มันก็เหมือนเล่นละครกัน
ค่ะ
นะแต่อย่างนั้นที่สุดก็ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่รับอะไรประมาณนี้นะ เพราะนั้นในการที่มันเฉยๆ ก็เท่ากับเป็นการยอมรับโดยปริยาย ยอมรับอำนาจตุลาการที่เข้ามาแทรกแซงโดยปริยาย มันจะวิกฤตอะไรหรือก็วิกฤตต่อมาว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยยังไง ผิดหรือไม่ผิด เห็นไหมคะ
ค่ะ
ถ้าผิด พวกนี้ก็เป็นผู้ก่อการร้ายหมด <laughs> เป็นผู้ก่อการร้ายหมดแล้วเขาตัดสินออกมา แล้วรัฐสภาจะ เอายังไง จะยอมรับผลตัดสินไหมหรือไม่ยอมรับ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน เราก็รู้สึกว่าความจริงดูแล้วมันเหลวไหลไม่ควรจะตัดสินแต่เผอิญอาจารย์มาเห็น นักวิชาการคนหนึ่งไปลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้าเราก็รู้หนังสือพิมพ์แนวหน้าคืออะไร คนนี้ชื่อน่าไม่ใช่จะเป็นนักวิชาการล่ะ ก็เป็น คอลัมนิสต์มั้งวัชราหงส์ประพัฒน์ เพราะเขาไม่ได้บอกเป็นนักวิชาการที่ไหน ปรากฏว่า เขียนทำให้รู้สึกสังหรณ์ใจว่าศาลรัฐธรรมนูญจะ เอาแบบนี้หรือเปล่า การฉีกรัฐธรรมนูญครั้งนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงการปกครองดูดิ เห็นไหมพาดหัวอย่างนี้
ขึ้นหัวมาก็แบบ
ก็คือถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย นะ คือความจริงอัยการสูงสุดก็ได้ พูดชัดเจนว่าไม่เข้า ไม่เกี่ยวและนี่ไม่ใช่คณะบุคคลนะไม่ใช่พรรคการเมืองไม่ใช่บุคคลนะแต่เป็นรัฐสภาทำตามอำนาจหน้าที่ แต่มันก็ยังอุตส่าห์มีคนบางคนเนี่ยเขียนลงหนังสือพิมพ์แนวหน้า แนวหน้าก็ประสงค์สุนทรี ตัวประธานกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญ50ฉบับ ที่เราเรียกว่าหน้าแหลมฟันดำแนวหน้าก็ของหน้าแหลมฟันดำนี่แหละนะเขาบอกว่าการฉีกรัฐธรรมนูญครั้งนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงการปกครอง อาจารย์เห็นแล้วสะดุ้งเลย สะดุ้งเลย คือเราคิดว่ามนุษย์ธรรมดาต้องไม่มีใครคิด ว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เขาใช้คำพูดว่านะ เขาใช้คำพูดว่าเพื่อจะอธิบายว่า ก่อนหน้านี้ปี 39 ตอนที่เราจะทำรัฐธรรมนูญ 40 น่ะ ทำได้เพราะมันไม่มีมาตรา 68 นี่เขาไปอ้าง มาตรา 113 แห่งประมวลกฎหมายอาญา นะฮะ คืออ้างว่า คำว่าล้มล้างเนี่ยการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะฮะ ล้มล้างการปกครองเขาอ้างว่าก็คือล้มล้างรัฐธรรมนูญ หมายความว่าถ้ายกเลิกรัฐธรรมนูญ 50 นะแล้วมาเอาเขียนรัฐธรรมนูญใหม่
ค่ะ
ก็คือถ้าเขียนตามนี้นะก็คือการล้มล้างรัฐธรรมนูญแล้วก็คือการล้มล้างการเมืองการปกครองดูสิ เห็นไหมฮะ แล้วนี่ไปอ้าง ประมวลกฎหมายอาญาของอาจารย์จิตติ ติงสพัฒน์ นี่แปลว่า ไปได้ไปจนได้ นะเขาเรียกว่าแถไปจนได้ เพราะนั้นเขาถือว่าการฉีกรัฐธรรมนูญหรือล้มล้างรัฐธรรมนูญ การฉีกรัฐธรรมนูญครั้งนี้คือตามพาดหัวก็คือการเปลี่ยนแปลงการปกครองเพื่อจะไปเข้ากับมาตรา 68 วรรคหนึ่ง เพื่อที่จะให้พวกนี้กลายเป็นกบฏ
ค่ะ
เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้น ถ้าจะพูดว่า วิกฤตมันก็คือจะต้องดู ดูคำวินิจฉัยของตุลาการรัฐธรรมนูญเขาให้ไปไต่สวนวันที่5วันที่6กรกฎาคมแปลว่าหลังจากนั้นก็อาจจะไม่กี่วันก็ตัดสิน
ค่ะ
คำถามก็คือว่า รัฐสภา จะกล้าลงมติวาระ3ก่อนคำตัดสินของ ศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
ศาล
นะก่อนคำตัดสินหรือเปล่าเพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่ประชาชนต้องจับตาดูแน่นอนถ้าถามฝ่ายนปช.หรือประชาชนก็ถือว่านี่เป็นอำนาจรัฐสภา มีอำนาจที่จะเขียนรัฐธรรมนูญและความจริงเขาเขียนเองก็ได้นะ แต่นี่เขาอุตส่าห์ให้มีสสร.นะฮะอุตส่าห์ให้มีสสร.คือสสร.ยังไม่รู้ว่าเป็นใครเลย แล้วจะรู้ได้ไงว่าจะเขียนยังไง แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าเขาคิดว่าเขาจะล้มล้างการปกครองเช่นนั้นหรือ ท่านว่าสงสัยเข้ามาปอดเพราะตอนได้ยินคำปราศัยพวกเราหรือคำปราศัยอาจารย์ธิดาหรือเปล่าเพราะเวลาเราปราศัยเราจะบอกว่า พวกคุณฉีกรัฐธรรมนูญของเราหมายถึงรัฐธรรมนูญ 40 ด้วยปืน
ค่ะ
นะแล้วเราก็จะต้องจัดการแต่ด้วยมือ เราก็ไม่เอารัฐธรรมนูญของเขา แล้วบางครั้งในการปราศัยก็เรามีพูดคำอย่างเงี้ย อาจจะ มีคำว่าฉีกรัฐธรรมนูญคือเขาฉีกรัฐธรรมนูญเราเราก็ฉีกเขาได้แต่เขาฉีกด้วยปืนเราฉีกด้วยมือ ก็คงจะประสาทกินนะ คิดว่าคงประสาทกิน แล้วก็เลย กลายเป็นอ้างข้อหากบฏแต่ตอนที่ทำรัฐประหารนั้นน่ะ ไม่มีใครทำอะไร ทุกคนเงียบหมดตอนที่เอารถถังมา
ค่ะ
ตอนที่ฉีกรัฐธรรมนูญ 40 เขาถือว่าจบไปละ ตอนนี้เป็นตารัฐธรรมนูญของเขาเขาก็ไม่ยอมให้ใครมาแก้
ค่ะ
เพราะฉะนั้น นี่จึงเป็นการท้าทายระหว่างสามอำนาจ สามอำนาจนี้ว่าจะทำอย่างไร ถ้าตุลาการตัดสินว่าผิด นะ
ค่ะ
หรือตัดสิน แสดงว่ารัฐสภามองในแง่ดีว่าตุลาการ คงไม่ตัดสินว่าผิด แต่อาจารย์เห็นเอกสารชิ้นนี้นะของแนวหน้าเนี่ย ก็สงสัยว่ามันจะเป็นพิมพ์เขียวแล้ว ถ้างั้นก็เตรียมเข้าคุกหรืออย่างไรนะ
สะ
ก็แล้วมันจะเป็นวิกฤตไหมหนูลองคิดดูว่าถ้าสส400 คน
เป็นกบฏ
กลายเป็นโดน ข้อหากบฏแล้วตามด้วยยุบพรรค ยุบอะไรต่างๆยุบนะจัดการถอดถอน
ค่ะ
ต่างๆนี่จึงเป็น ที่เราพูดว่าวิกฤต ทางการเมืองอันเนื่องมาจาก ตุลาการ
ตุลาการ
หรือบางคนก็เรียกตุลาการพิวัตรหรือความจริงคำว่าพิวัตรเนี่ยคืออภิวัตรมันเป็นคำดี มันเป็นคำที่มีการเปลี่ยนแปลงที่พัฒนาไปข้างหน้า
ในทางที่ดี
แต่จริงๆนี่มันไม่ใช่
ค่ะ
คือใช้คำว่าอภิวัตเนี่ยมันสูงเกินไปเพราะพวกนี้มันทำให้ ถอยหลัง ทำให้สังคมถอยหลังทำให้ประเทศชาติถอยหลังอย่าใช้คำว่าอภิวัตเลย นะขอร้องเพราะว่ามันดีเกินไป มันจะต้องเรียกว่าอะไรดีนะฮะ ก็ต้องลองคิดดูนะว่าเป็นวาทกรรมคืออภิวัตนี่แปลว่าพัฒนาไปข้างหน้า ถ้าประชาชนเปลี่ยนแปลงก้าวไปข้างหน้าเขาเรียกว่าประชาภิวัตน์
ค่ะ
ก็ได้นี่เป็นคำว่าอภิวัตน์เป็นภาษาอาจารย์ปรีดี อาจารย์ปรีดีพนมยงค์นะ นี่จึง เป็นการตอบคำถามก็ยาวหน่อยว่า จะวิกฤตไม่วิกฤตวิกฤตมากแค่ไหนก็ดูเอาก็แล้วกัน
ค่ะ
ว่าสสเกือบหมดทั้งสภา แล้วพรรคเพื่อไทยถูกถอดถอนอีกครั้งหนึ่ง หนักไม่หนัก นะ คิดดูเอาก็แล้วกันนะฮะแล้วประชาชนจะคิดยังไง
แล้วอย่างในกรณีของพวกนักวิชาการที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเนี่ยค่ะอาจารย์ นักวิชาการส่วนใหญ่เนี่ยเขามีการแบ่งพรรคแบ่งสีแบ่งอะไรกันไหมคะอาจารย์
เราก็ต้องดูตามสิ่งที่เขาแสดงออก ไม่มีอะไรในโลกนี้มันเกิดขึ้นลอยๆคนเนี่ย การกระทำของคนเนี่ย มันมาจากความคิด มันมาจากความคิด แล้วความคิดของเขามาจากไหน นะความคิดของเขามาจากไหน การกระทำเนี่ยทุกอย่างมันต้องมีจุดมุ่งหมาย จุดมุ่งหมายยกตัวอย่างเช่นนักวิชาการแสดงทัศนะ เรายกตัวอย่างเช่นกลุ่มนิติราษฎร์ ถามว่ากลุ่มนิติราษฎร์บางคนถามว่ามีสีไหม ถ้าเป็น ฝั่งเครือข่ายอำมาตย์เขาก็บอกนักวิชาการสีแดง แต่ถ้าไปถาม นิติราษฎร์เขาก็บอก เขาไม่
ไม่ได้
ใช่เสื้อแดง แต่ถ้าสีแดงนั้นหมายถึง ยืนอยู่ข้างประชาชนรักประชาธิปไตยรักความยุติธรรม ก็จะเรียกว่าสีแดงก็ได้ แต่เขาก็ไม่ใช่นักวิชาการเสื้อแดง นะฮะไม่ใช่นักวิชาการเสื้อแดง เพราะฉะนั้นนักวิชาการทุกคน สังกัดความคิด สังกัดค่าย นะสังกัดจุดยืนที่แตกต่างกัน ถ้าพูดถึงนิติราษฎร์ เราก็จะต้องถ้าอาจารย์ตัดสิน ก็จะบอกว่าเขาเป็นนักวิชาการที่ก้าวหน้า มีจุดยืนอยู่ที่ประชาชน ก้าวหน้าและกล้าหาญ มีจุดยืนอยู่ที่ประชาชน นะกล้าที่จะนำเสนอ ในสิ่งที่ ตรงข้ามกับฝั่งอนุรักษ์นิยม แล้วความจริง สิ่งที่เรียกร้องหรือสิ่งที่ทำของนิติราษฎร์นี้ ก็ไม่ใช่สิ่งใหม่นะ ก็เป็นการต่อเนื่องถ้าไปดูนักกฎหมาย ในยุค หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองจะเป็นอาจารย์หยุด ดร.หยุดแสงอุทัยนะฮะ หรือนักกฎหมายอื่นๆก็เป็นนักวิชาการที่ก้าวหน้า ก็เป็นนักกฎหมายอยู่ข้างประชาชน ทีนี้ ถ้าคุณจะไปถาม นักนิติศาสตร์บางท่าน นะฮะก็มีเราก็พอจะแบ่งค่ายได้ว่าเป็นค่ายประชาธิปไตย กับค่ายอนุรักษ์นิยม นะ ไปในทางสายอำมาตย์ แต่ว่าถ้าถามเนี่ยเขาก็ไม่ต้องการจะ บอกว่าเขาสังกัดอะไรเพราะนั้นเราดู ตัดสินจากผลของการกระทำผลของการแสดงออกเพราะถ้าถามว่ามีค่ายมีสังกัดไหมมี ไม่มีใคร ไม่มีสังกัดไม่มีค่าย แต่เขาก็ปฏิเสธ คือบางคนก็จะแสดงออกอย่างเปิดเผยปักป้าย ว่าค่ายอะไรสังกัดอะไร บางคนไม่ปักป้าย บอกว่าฉันไม่ใช่ค่ายไหนแต่ว่าทุกคำพูดทุกการกระทำมันบอกว่าคุณยืนอยู่ตรงจุดไหน
อืมแล้วถ้าอย่างของกลุ่มนิติราษฎร์เนี่ยค่ะอาจารย์ บทบาทที่เขามีต่อสาธารณชนเนี่ย เหมือนกับว่าเขาไม่กล้าแสดงออกมากเท่าไหร่นักตรงนี้นี่มันอยู่ภายใต้เส้นขีดจำกัดของอะไรหรือเปล่าคะอาจารย์
โอ้ยทำไมจะไม่กล้าเขาก็กล้าพอสมควรนะ เขากล้าอาจารย์ว่าเขากล้าทีเดียวแล้วล่ะ
ค่ะ
นะเขากล้าทีเดียวแล้วก็นำเสนอความคิดเห็นเป็นชุดๆนะฮะ ไม่ทราบคิดยังไงว่าเขาไม่กล้านะฮะ
เหมือนบางทีบางครั้งนักวิชาการบางท่านเขาจะกักกักคำพูดบางอย่างไว้อย่างเงี้ยค่ะเขาไม่พูดออกมาเต็มๆว่ามันเกิดจาก อะไรหรือว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนที่เขาแบบ เปิดออกมาตรงๆเลยว่าเออ น่าจะเป็นของกลุ่มนี้นะเป็นแบบนี้นะอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อาจารย์ว่าเขากล้านะแล้วเขาก็พูดออกมาเต็มๆแล้วนะ แต่ว่าอยู่ที่เราต้องไป ศึกษาค้นคว้า คือเราอาจจะ ไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพูดทั้งหมด แต่ว่า อาจารย์ว่าเขาพูดทั้งหมดแล้วนะ เขาพูดแล้ว แต่ คนอ่านนั้น ต้องมีต้นทุนที่จะรู้ว่าประโยคนี้ของเขาคืออะไร นะนั่นก็หมายความว่าเราต้องทำการบ้าน เราต้องทำการบ้านเพราะว่าที่เขาพูดนั้น มันมาจากพื้นฐาน ต่อยอด เพราะนั้นถ้าเราต่อยอดไม่ได้เราก็ต้องไปไล่ ต้องไปตามตั้งแต่ตอนต้น เขาพูดเต็มที่แล้ว แล้วต้องให้เครดิตนะฮะว่ากลุ่มนิติราษฎร์เนี่ย แต่ว่า การเมืองการปกครองนั้น มันมีเรื่องราว มันไม่ใช่ว่า คนที่ไม่สนใจอะไรเลยฟังพับแล้วรู้เรื่องทั้งหมดไม่ใช่เพราะว่า เขาต้องต่อยอดไปเรื่อยๆเพราะนั้นต้องติดตาม อย่างถ้าเป็นเยาวชนเนี่ย คือคุณต้องติดตามและคุณต้องอ่าน นะฮะต้องอ่านแต่ว่าท่านสังเกตพี่น้อง เสื้อแดง เขาไม่ต้องเรียนสูง แต่ว่าการติดตามทางการเมืองนั้น เขาสามารถติดตามและเข้าใจได้เพราะฉะนั้นอยากให้เยาวชนไทยเนี่ย โดยเฉพาะคนที่เรียนในระบบ เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัย ต้องเข้าใจว่าบทเรียนนอกมหาวิทยาลัย ยิ่งใหญ่กว่า เขาจบป.4 อ่ะแต่เขารู้เรื่องนิติราษฎร์หมดเลย นิติราษฎร์พูดอะไรเขาก็เข้าใจหมดเลยเห็นไหมคะ แต่ถ้าเราจบจากมหาวิทยาลัย บางทีเรา ตามไม่ทัน แต่พี่น้องเสื้อแดงจำนวนหนึ่งตามทันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ในมหาวิทยาลัย เวลามีนักวิชาการไปพูดเนี่ย จึงเป็นปรากฏการณ์เมื่อก่อนไม่มีคนฟังเลย แต่พอตอนนี้ คนเสื้อแดงเข้าไปฟัง มันทำให้ประชาชนกับนักวิชาการ เชื่อมกันมากขึ้น นะซึ่งนี่เป็นปรากฏการณ์ที่ดี เพราะว่าอย่างนิติราษฎร์พูดพับเนี่ยแฟนคลับเสื้อแดงเข้าไปเป็นแถวเลยเต็มไปหมด แต่เมื่อก่อนนี้สมมติอาจารย์วรเจตน์พูด นะคะ ไม่มีประชาชนเข้าไปฟังขนาดนี้หรอกแต่นี่ภาวะตื่นตัวทางการเมือง ก็นี่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็อาจารย์อยากจะเติมไม่ทราบว่ามีเรื่อง นอกจาก เรื่องของตุลาการแล้วปัญหาวิกฤตการเมืองเนี่ยมันมี เรื่องอื่นที่เป็นที่สงสัยด้วยไหมคะ อย่างเช่น เมื่อกี้เราพูดอันเนื่องจากตุลาการด้านเดียว
ค่ะ
หรือว่ายังมีคำถามด้านตุลาการต่อ
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
ก็ไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นคืออาจารย์ต้องการจะขยายเห็นว่า วิกฤตการเมืองอันเนื่องมาจากตุลาการนั้นเนี่ย เป็นส่วนหนึ่ง แต่จริงๆวิกฤตการเมืองครั้งนี้เนี่ยมันมีแนวรบ ทุกแนวยกตัวอย่างเช่นวันนี้ที่ ในการแถลงข่าวที่คุณจตุพรพูดถึงเรื่อง องค์การพิทักษ์สยาม แกนนำองค์การพิทักษ์สยามประชุมเตรียมงานทำบุญประเทศ 16 มิถุนา 2555 นะฮะ อันนี้เนี่ยองค์การพิทักษ์สยาม อันนี้เท่ากับเป็นการจัดตั้ง เราจะได้ยินชื่อหมอตุล นะฮะแล้วก็ชื่อกลุ่มแปลกๆต่างๆ
ค่ะ
กลุ่มแปลกๆต่างๆที่จัดตั้งขึ้นมาเนี่ย เป็นกลุ่มการจัดตั้งมวลชน โดยเครือข่ายอำมาตย์ เมื่อกี้ที่เราพูดวิกฤตการเมืองโดยตุลาการ แต่ว่าตุลาการก็เป็น จักรกลหนึ่ง พรรคประชาธิปัตย์ ก็สร้างวิกฤตในรัฐสภา ตุลาการก็สร้างวิกฤตของการแบ่งแยกอำนาจ แต่วิกฤตการเมืองนั้นนะ วิกฤตการเมืองเนี่ยที่ รู้สึกจะมีเวลาน้อยแล้วก็เลยพูดซะเลยว่าองค์กรที่จัดตั้งของประชาชนเช่นชื่อองค์การพิทักษ์สยาม นะ ตั้งอยู่ที่สนามม้านะ183ราชตินามัยสมาคม นะ อ้างว่าเป็นตัวแทนชาวไทยที่มีอุดมการณ์พิทักษ์ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ในแนวทางสันติธรรมวิธี ต้องการจัดทำบุญประเทศ นะ ในวันเสาร์ที่ 16 มิถุนา แล้วก็มีพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์นะอันนี้ก็รู้กันนายสมพศปิยะอุย นะ อันนี้ก็ เป็นนักธุรกิจการเมือง เป็นนักธุรกิจการเมืองค่ายอนุรักษ์นิยม แล้วก็ ปราโมทนาครทัพ ปราโมทนาครทัพนี่ เป็นคนที่ฟ้องจัดการคุณทักษิณในเรื่องปฏิญญาฟินแลนด์ เขียนเรื่องที่โกหกทั้งดุ้นเลย ปฏิญญาฟินแลนด์ นะเกี่ยวกับคุณทักษิณแล้วอาศัยเครือข่ายอำมาตย์แจกทั่วประเทศเลยเป็นเล่มเล็กๆคือกล่าวหาว่าคุณทักษิณร่วมกับ คณะบุคคลต้องการที่จะทำให้ ลดความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ปฏิญญาฟินแลนด์ก็คือดร.ปราโมท
อ่ะ
นายไพศาลพืชมงคลคืออะไร นายไพศาลพืชมงคล ก็เป็นกลุ่มนี่เป็นกลุ่มที่ทำงานอยู่กับ คุณสนธิลิ้มทองกุลนะ ก็พูดตรงๆว่า เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของพันธมิตรปราโมทด้วย นะฮะ นายก็มีหลายคนมีนายวรินทร์เทียมจรัสนายวรินทร์เทียมจรัสก็เป็นคนที่ฟ้องร้อง ครั้งนี้ของรัฐสภา ว่าล้มล้างรัฐธรรมนูญ อันนี้เยอะไปหมดเลยนะฮะ ส่งไป
ทุกองค์กร
ดำเนินการจัดทำนะฮะนัดหมายเดินทางไปที่สนามม้านางเลิ้ง เตรียมองค์พระสยามเทวาธิราชรูปพระเสื้อเมืองทรงเมืองหลักเมืองเจ้าพ่อหอกลองมาหมดเลย นะเจ้าพ่อเจตคุปต์พระการชัยศรีพระเสื้อเมืองทรงเมือง แล้วก็ทำบุญประเทศในวันเสาร์ที่16ท้องสนามหลวงนี่เป็นการ เรียกมวลชน แล้วโดยที่ติดสินบนโดยเอาของที่คิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนำไปเสนอนะแล้วจัดงานที่สำคัญก็คือ ส่งให้กับ กระทรวงมหาดไทยมีวิทยุด่วนถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด นะฮะ อันนี้นี่เป็นตอนนี้นี่เลื่อนแล้วมั้งกระทรวงมหาดไทยสั่งให้เลื่อนก็ควรจะเลื่อนแล้วแต่หมายความว่าเขาใช้เครือข่ายของมหาดไทยสั่ง นี่จึงเป็นการแสดงให้เห็นว่า มันจะมีวิกฤตประเทศหรืออย่างไรนี่มีการรวมมวลชนนะฮะเพราะนั้นใน วันนี้เราก็คงต้องหมดเวลาเพียงเท่านี้ก็พบกันพรุ่งนี้ค่ะ ท่ามกลางสิ่งบำเรอ ความหวานปรนเปรอหวานดังน้ำทิพย์รื่นรม กลั่น มา จากความตรอมตรม ความร้าวระบมความขื่นขมของหมู่ชน ดื่มกิน หยาดเหงื่อมนุษย์ที่หลั่งไหลรินหยดเลือดแดงช้านที่สาดพื้นดินประดุจฟ้าฟ้าบรรเจิดโสภีประดับเปลวร้อนลามแห่งทะเลทราย ดูธรรมชาติขัดแย้งประหนึ่งขาวดำ ชีวา ที่สุขแสนหวานและคืนคมใจ งามในนภาเพียงใดคุณค่ายอมไร้เนื้อพื้นดินยากเข็น บน ความระกำลำเค็นใครเล่าจะเห็นสุขของคนชื่นชม ข้าขอ เปล่งคำสาบานไปกับสายลมจากพิทักษ์ชีวิตผู้ทุกข์ตรมจากลบล้างการกดขี่ระทมและต่อสู้ล้มอำนาจอธรรม ชีพนี้ จากอุทิศพลีเพื่อกอบกู้ธรรมจากจองล้างทรราชระยำให้โลกร่ำลือในวีรกรรมตราบชั่วฟ้าดินจากสิ้นมาลาย
ทหารมีทั้งปืน มีทุกอย่าง มีไม้กระบอง มีเสื้อเกราะ ประชาชนไปช่วยอะไรอ่ะ
ดื่มกิน หยาดเหงื่อมนุษย์ที่หลั่งไหลรินหยดเลือดแดงช้านที่สาดพื้นดินประดุจฟ้าฟ้าเป็นเจอโสภีประดับเปลวร้อนลามแห่งทะเลทราย
เรามาด้วยสันติจับมือกันได้
ดู ธรรม ไม่ใช่ขัดแย้งประหนึ่งขาวดำ
ค่อยๆพูดจากันได้
ชีวา
ตอนนั้นก็เขายิงแบบบ้าคลั่งเลยไม่เขาบอกว่ากระสุน
ที่สุขแสนหวานและคืนคมใจ
ยางนี่มันไม่ใช่ฮะ ถ้ากระสุนยางนี่มันคงไม่เข้าข้างหัวผมนะครับ
งามในนภาเพียงใดคุณค่ายอมไร้เนื้อพื้นดินยากเข็น บน ความระกำลำเค็นใครเล่าจะเห็นสุขของคนชื่นชม ข้าขอ เปล่งคำสาบานไปกับสายลมจากพิทักษ์ชีวิตผู้ทุกข์ตรมจากลบล้างการกดขี่ระทมและต่อสู้ล้มอำนาจอธรรม ชีพนี้ จากอุทิศพลีเพื่อกอบกู้ธรรมจากจองล้างทรราชระยำให้โลกร่ำลือในวีรกรรมตราบชั่วฟ้าดินจากสิ้นมาลาย